Miu Shironime:ความฝันในการเป็นดาราหนังโป๊ Miu Shironime Miu Shironime เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงภายใต้การดูแลของบริษัทโอเนสดับเบิลและทำงานกับสตูดิโอไอเดียพ็อกเก็ตเช่นเดียวกับรุ่นพี่โมโมซากุระเธอเข้าวงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่ สิบแปด บวกอย่างเป็นทางการปลายปี สองพันยี่สิบ และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และสัดส่วน เก้าสิบ หกสิบ เก้าสิบสี่ ซอมอ มิวเริ่มต้นในวงการบันเทิงจากการเป็นกราเวียไอดอล ก่อนจะหันมาสู่วงการ เอ วี โดยในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ เธอขึ้นสู่อันดับที่ สี่ ของชาร์ตทันที ด้วยรูปร่างเซ็กซี่และใบหน้าสวยงาม มิวใฝ่ฝันอยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็ก แต่พ่อแม่มักจะห้ามเพราะมองว่าวงการบันเทิงเต็มไปด้วยอันตราย อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นไม่อาจหยุดความฝันของเธอได้ มิวเลือกเข้าสู่วงการ สิบแปด บวกเพื่อตอบสนองความต้องการ มีชื่อเสียง